สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Altium Designer สำหรับนักศึกษาแล้วก็ สถานศึกษานะครับ Altium มีนโยบายสนับสนุนการใช้ซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องสำหรับสถานศึกษานะครับ ไม่ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์เถื่อน นะไม่ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์ผิดกฎหมาย นะครับ ซอฟต์แวร์ประเภทนี้เราเรียกว่า Education License หรือว่า Academic License นะครับ สามารถใช้ในการเรียนการสอนทำวิจัยนะครับ แต่ห้ามทำการค้านะครับ เช่นจัดคอร์สอบรม อะไรก็ตามที่ไปคิดเงินเนี่ยครับ อันนี้จะไม่รวมอยู่ใน license ประเภทนี้นะครับ เป็นราคาที่ลดลงจาก ราคาปกติเนี่ย ถึง 99% นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะให้เปล่าครับ เขาคิดราคานิดหน่อยในการ process license นะฮะ มันมีค่า admin cost นะครับ แล้วก็ แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือ Altium Designer สำหรับนักเรียน นิสิตนักศึกษา นะอันนี้ไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้ให้ฟรีเลย นะ Altium Designer สำหรับนักเรียนนักศึกษานิสิต ขอเพียงแต่มีอีเมลของสถาบัน นะครับ อีเมลที่อยู่ในโดเมนของสถาบันเนี่ย เข้าไปใน หน้าเพจของ Altium เนี่ย ก็กรอกทุกอย่างเข้าไป เดี๋ยวเขาจะส่ง license กลับมาทางอีเมล นะครับ ไม่สามารถใช้ฟรีอีเมลนะครับ พวก Gmail Yahoo Mail พวกนี้ไม่ work ต้องเป็นอีเมลในนามสถาบันนะครับ เพราะว่าเขาจะตรวจสอบ ว่าคุณเป็นนักเรียนหรือเปล่า โดยดูจากอีเมลของสถาบันเท่านั้นนะครับ ก็ขอได้ครั้งละ 6 เดือนนะครับ ถ้าหมดแล้วก็ขอใหม่ได้ นะฮะใช้ได้ทุกความสามารถ เต็มทุกฟีเจอร์ไม่มีกัก นะครับ แล้วก็ใช้ Altium 365 ได้ด้วยนะครับ เข้าไปกรอกขอเองนะครับ ทางหน้าเว็บ altium.com นะฮะมันเป็นระบบอัตโนมัติ ไม่ได้มีคนมา process อะไรทั้งสิ้น ถ้ากรอกถูกต้องอะไรถูกต้องเนี่ย เดี๋ยวระบบมันเมลกลับมาให้เอง แล้วก็ได้ license เลย 6 เดือน นะครับ มีคนได้ไปเยอะแยะแล้ว นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือในนามสถาบัน ในนามชื่อโรงเรียน ในนามชื่อมหาวิทยาลัย อันนี้ต้องซื้อนะครับ อันนี้ไม่ได้แจก นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้า การกรอก ขอ StudentLicense นะครับ ว่าเข้าไปที่หน้าไหน ถ้า เข้า URL ไม่ถูกก็ Google ดูก็ได้ครับ Google คำว่า Altium Designer แล้วก็ StudentLicense มันก็จะพามาหน้านี้ แล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไป นะครับ อันนี้เป็นของนักเรียนนะครับ นักเรียนให้ฟรี นักเรียนไม่ต้องซื้อ นะ ส่วนของสถาบัน นะฮะ สถาบันอันนี้ไม่ฟรีนะครับ ต้องซื้อแต่ว่าขายถูกมาก นะฮะ คิดไปแล้วเนี่ย ราคารายปีต่อเครื่องนะครับ ก็คือ 3,850 นะ อันนี้รวม VAT แล้ว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าในนามสถาบันเนี่ยซื้อไปใช้ในห้องเรียนในห้องมี 20 เครื่อง ราคาก็คือ 20 คูณ 3850 ต่อปี นะครับ ถ้า ต้องการใช้งานนานๆ หลายๆปีก็ซื้อสมมุติอาจจะซื้อทีละ 5 ปีก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามี 10 เครื่องต้องการ 5 ปีก็เอา 10 คูณ 5 แล้วก็คูณ 3850 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะฮะ license สถาบันนี้ไม่มี license ประเภทถาวรนะครับ จุดประสงค์ที่เขาไม่มี license ประเภทถาวรก็เพราะว่าเขาต้องการให้การใช้งานซอฟต์แวร์ในสถาบันเนี่ย ใช้ license ล่าสุดเท่านั้น นะ license รายปีนี่มันอัปเกรดได้ตลอด ก็คือ เมื่อใดก็ตามที่ Altium มีรุ่นใหม่ออกมาเนี่ย นะฮะ license ประเภท รายปีเนี่ยจะได้อัปเดตอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดซื้อไป 5 ปีเนี่ยนะครับ ปีหน้าเนี่ย Altium ออก Altium Designer 22 นะฮะก็จะสามารถอัปเดตได้ นะฮะถ้ามี 23 ในปีถัดไปก็อัปเดตได้นะครับ 24 25 นะจนกระทั่งถึง Altium Designer 25 อย่างนี้เป็นต้น ถ้าซื้อ 5 ปีนะครับ ก็ตามอัปเดตไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้น การใช้ license รายปีมันก็มีข้อดีตรงนี้นะฮะแล้วก็ได้สิทธิ์ใช้ Altium 365 ได้ตลอดเหมือนกัน นะครับ Altium 365 มันก็จะเป็นพวก Cloud Service นะครับ สามารถเอาดีไซน์ไปเก็บไว้บน Cloud สามารถ ไปฝากนะฮะฝากตัว Gerber File ฝากตัว 3D ไฟล์เพื่อแชร์ ไปให้คนอื่นดูได้ นะครับ เพราะว่าบางทีเราทำงานเป็นกลุ่มหรือว่าทำงานอยู่คนละที่กันเนี่ย เราจะมาส่งเป็น thumb drive หรือส่งผ่านอีเมลมันไม่ work เพราะไฟล์มันใหญ่ นะครับ การใช้ 365 มันช่วยแชร์ แล้วก็มัน integrate เข้าไปใน Altium Designer เลย เพราะฉะนั้นมันจะไปคลุกอยู่ในเมนูคลุกอยู่ในคำสั่ง นะการดึง Component หรือว่าการเซฟไฟล์ การสร้างโปรเจกต์อะไรพวกนี้มันจะอยู่ใน 365นะทำให้มันสะดวก นะครับสะดวก นะแล้วก็ 365 ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถลิงก์กับพวก MCAD นะถ้าเรา ดีไซน์ร่วมกับ MCAD ECAD เนี่ย เราสามารถใช้พวก SolidWorks หรือว่าพวก Inventor เนี่ย Design Case Design Housing เนี่ย แล้วก็เอามาใช้ร่วมกับ Electronic Board ได้นะครับ โดยผ่านทาง 365 นะฮะ อีกอันนึงนะครับก็คือว่ากรณีเป็นสถาบันนะครับ ถ้าซื้อจำนวนชุดมากๆ ราคาจะถูกลงนะครับ ก็คือถ้า1ถึง25 ชุดนี่3850 ต่อปี ถ้ามากกว่านี้นะฮะก็จะลดเหลือ 2880 นะครับ ซื้อหลายปีไม่นับเป็นชุดนะครับคำว่าชุดหมายความว่าจำนวนเครื่องหรือจำนวนผู้ใช้ นะฮะนับจำนวนเครื่องหรือจำนวนผู้ใช้ นะ ไม่นับจำนวนปี นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อทางด้านนี้ได้นะครับ sales@altiumthai.com นะครับบริษัท Embedded Technology จำกัด นะหรือถ้าสะดวกโทรก็โทรเบอร์นี้ก็ได้ครับ นะ แล้วก็สุดท้ายก็คือสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ใช้อีเมลของตัวเองขอแล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าในระบบ Altium มันไม่รู้จักชื่อสถาบัน ก็รบกวนให้แจ้งไปที่ อีเมลนี้นะครับ student@altium.com นะครับ ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณครับ